นายบอยคนเก่าครับ ผมนายบอยคนเก่าครับ นี่ครับ มากับลูกหน่อยคือกันครับ ลูกหน่อยคือเก่าครับ ครับ สวัสดีครับนับตังครับ วันนี้นับตังมาทำอะไรครับ มาจอนก ครับผมเดี๋ยวผมพาไปยามนกเนาะครับเนาะใส่ไว้ผ่านมาสิบนาทีนี่แหละครับ ครับผม ตังรอพ่ออยู่นี่เด้อ นะครับ ผมพา นี่แหละครับ ทำเลต่อนกผม ให้มั่นต่อครับให้ ให้เข่าครับ เข่าว่าเป็นผลหรอกครับเพราะมีหมากมีผลของผลหรอก มันแห้งมันแรงครับ มาครับมา ยามเบิ้งครับเป็นยังไง ครับ มาครับ หลังแรกครับ หลังแรกเป็นยังไงโอ้หลังแรกได้เลยครับ หลังแรกหนึ่งแต้มแล้วครับ ดินกระดับกระดับเลยครับ ไปใช้บอลอดแล้วครับนี่ครับ หนึ่งแต้มครับ ตัวผู้ครับเขา นกคุ่มตัวผู้ครับ ให้หนึ่งแต้มครับผม นี่ครับ ไปครับไปอีกครับ จะได้จักแต้มมือนี่ หมายนี่ครับจะได้จักแต้ม หลังที่สองครับโอ้หลังที่สองว่างเปล่าครับบ่มีหยัง หลังที่สามกับบ่มีหยังครับ มาหลังที่สี่ครับผม หลังที่สี่กับบ่มีหยังครับโอ้หุ่นครับ หลังที่ห้าครับ หลังที่ห้าลิ้นอยู่หุ่นครับลิ้นอยู่หุ่นครับ นี่ครับ อินตับตับอยู่นี่ครับ หลังที่ห้าครับ นี่ครับผม หนึ่งหนอครับ ตัวผู้เหมือนเดิมครับผม ได้สองแต้มครับไม้นี่ครับ ได้สองแต้มครับผม ครับผมขออนุญาตไปปลดนกแล้วครับผม เดี๋ยวผมนายบอยคนเก่าสิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับว่ามันได้หรือบ่ได้ครับผม เดี๋ยวไปหาใส่อีกครั้งเทื่อนึงครับเดี๋ยวก็ค่ำแล้วครับมาเมื่อนี้มาค่ำครับผม ครับผมสวัสดีครับ